เป็นพันล้านเลยนะครับ นะ ที่กัมพูชาได้รับงบประมาณ นะ ในการสนับสนุนการเก็บกู้วัตถุระเบิดนะ พื้นที่ชายแดน นะครับ ระหว่างเรากับกัมพูชา เดี๋ยวผู้หมวดจะเล่าให้ฟัง นะ กัมพูชาได้รับเงินสนับสนุนนะ จากนานาชาติให้เก็บกู้วัตถุระเบิดถึงปีละ 31.4 ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ 1,000 ล้านบาท กลับกันไหม มันเหมือนระเบิดเยอะขึ้นน่ะ นะ แทนที่จะเก็บกู้มันเหมือนเยอะขึ้นน่ะ นะ ซึ่งรายชื่อประเทศที่สนับสนุนเงินให้กับกัมพูชาในการเก็บกู้ทุ่นระเบิดก็ประกอบด้วยสหรัฐ เยอรมัน อังกฤษ นิวซีแลนด์ ออสเตรเลีย สวิส ญี่ปุ่น นอร์เวย์ ไอร์แลนด์ และแคนาดา นะ เขาให้มาเก็บกู้นะครับพี่ฮุนเซน ไม่ใช่ว่าให้ไปซื้อมาวางเพิ่ม นะ คุณนี่มันแสบจริงๆ นะ เขาบอกให้มาเก็บกู้ แต่ทุ่นระเบิดที่ทหารไทยเราไปเหยียบมันใหม่มากนะครับ อันนี้ขอประณาม นะ ขอประณามเลย นะ และก็การปล่อยเฟกนิวส์ของคุณน่ะ มันเป็นขั้นเป็นตอน ผมรู้ว่าเป็นแผนของคุณนั่นแหละนะครับ ฝากส่งถึงพี่น้อง ฝั่งประเทศกัมพูชาด้วย